สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูบ้านราคาย่อมเยานะคะสำหรับบ้าน ตรงนี้เรามีอยู่สองหลังคู่เลยนะคะ ใครที่ยังเช่าบ้านอยู่แนะนำให้มาลองดูสองหลังนี้นะคะ ราคาเบามากค่ะ ลูกค้า จ่ายค่าเช่าอยู่เท่าไหร่ สองหลังนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนค่าเช่าบ้านมาเป็นค่าผ่อนบ้าน ได้บ้านเป็นของเราเองด้วยค่ะ และจะบอกว่าในอนาคต ถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการขยับขยาย ไปซื้อบ้านที่หลังใหญ่กว่าเดิมนะคะ สองหลังนี้ลูกค้าก็สามารถปล่อยเช่าได้ค่ะ สำหรับบ้าน ที่เราพามาดูวันนี้จะอยู่ที่หมู่บ้านร่มเงาไม้นะคะ หน้าหมู่บ้านเป็นถนนซอยวัดลาดปลาดุกค่ะ ลูกค้าสามารถวิ่งออกถนนกาญจนาภิเษกได้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ วิ่งเชื่อมต่อไปยังคลองประปา ทะลุไปยังศาลายาพุทธมณฑลได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าเข้าไปชมกันนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาเขาจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ได้บ้านพื้นที่ สิบแปด ตารางวา ฟังก์ชันการใช้งานพิเศษมากๆค่ะ เพราะบ้านหลังนี้เขามีถึง สาม ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง โรงรถค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาชมในส่วนของโรงรถกันก่อนเลยนะคะ จะเห็นนะคะว่าด้านข้างทั้งสองด้านเขากั้นความเป็นส่วนตัวให้กับคุณลูกค้าทุกคนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะคะ พามาดูในโซนทางด้านนี้นะคะ เขาจะเป็นในส่วนของจุดสำหรับติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำค่ะ เขามีปลั๊กให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในบ้านกันนะคะ ก่อนเข้าบ้านจะเห็นนะคะ ประตูหน้าบ้านเขาเลือกใช้เป็นประตูกระจกค่ะ สีเขียวตัดแสง บ้านใหญ่ๆเลยนะคะ กรอบเฟรมเลือกใช้เป็นสีดำค่ะ เข้ามาที่ห้องโถงของเรานะคะ เขาตกแต่งไว้สวยๆเลยค่ะ มีโซฟาแถมให้นะคะ เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาตกแต่งด้วยวัสดุปิดผิวเมลามีนลายหินอ่อนสวยๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ ใช้คิ้วบัวเส้นตกแต่งตัดกรอบทำให้บ้านดูมีมิตินะคะ มีโต๊ะทานอาหารสี่ที่นั่งแถมไว้ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะเห็นนะคะหลักในส่วนของหลังคา เขาจะคงทรงจั่วไว้และห้อยโคมไฟออกมาสวยๆโปร่งๆเลยค่ะ ทำให้บ้านของเราดูโปร่งนะคะเพราะเขายกฝ้าขึ้นตามระดับของหลังคาค่ะ เดี๋ยวมากันที่ห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนนี้จะอยู่ด้านหน้าของบ้านเลยค่ะ สามารถวางเตียงห้าฟุตได้นะคะดูจากไซส์ของห้องนอนแล้ว ในส่วนของหน้าต่างใช้เป็นบานกระจกสีเขียวตัดแสงค่ะบานกว้างๆเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ เขาปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด ปูกระเบื้องชนฝ้าให้นะคะ ถัดมานะคะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนเนี้ยวางเตียงหกฟุตได้ค่ะ ดูนะคะเขาเลือกใช้หน้าต่างบานกว้างๆเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ทำให้ห้องดูโปร่งนะคะ มากันที่ห้องนอนสุดท้ายค่ะจะอยู่ด้านหลังของบ้านนะคะ สามารถวางเตียงสามฟุตครึ่งได้ค่ะ สำหรับห้องนี้หน้าต่างเขาจะอยู่ด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นในส่วนของห้องโถงและด้านหน้าบ้านค่ะ สุดท้ายมากันที่ห้องครัวค่ะเขาทำเคาน์เตอร์ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเคาน์เตอร์รูปทรงตัว แอล นะคะ ใต้ตัวซิงค์ล้างจานสามารถเปิดออกได้นะคะปูกระเบื้องไว้ให้ค่ะ ด้านบนหลังคานะคะ เขามีช่องแสงให้เราด้วยค่ะเพิ่มความสว่างให้กับครัวของเรานะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นในส่วนของลูกหมุนค่ะ ช่วยระบายอากาศเวลาเราทำอาหารนะคะกลิ่นจะได้ไม่รบกวนเข้าไปในบ้านค่ะ ค่ะสำหรับบ้านราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ใครสนใจรีบทักกันเข้ามาเลยนะคะเรามีสองหลังนะคะอย่างที่ให้ได้ชมไปครั้งแรกนะคะเพียงแต่ว่าภายในเนี่ยแปลนอาจจะสลับกันบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ เหมือนกันเลยค่ะในส่วนของการตกแต่ง ใครสนใจนะคะ เราดูแลสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ใครยังเช่าบ้านอยู่รีบๆทักมาเลยนะคะ เพราะว่าเงินค่าผ่อนเนี่ยไม่ต่างจากที่เราเช่าบ้านเดิมอยู่เลยค่ะ ทักมาคุยกันนะคะ เราขึ้นคอนแทคไว้ให้ด้านบนแล้วค่ะ ทั้งบ้านเขียวและเบอร์โทรนะคะ และใครถ้ายังไม่ถูกใจในส่วนของทำเลหรือบ้านหลังนี้ อยากได้บ้านในทำเลจังหวัดนนทบุรีทักมาสอบถามกันได้ค่ะ เรามีบ้านหลายทำเลหลายราคานะคะ สวัสดีค่ะ